เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในคลิปที่มีชื่อว่า Tier Maker นะครับ วันนี้เรามาจัดอันดับเกม Series Souls ที่ผมชื่นชอบที่สุดดีกว่า พร้อมกับ มินิรีวิวแล้วก็รวมไปถึงการเปรียบเทียบในแต่ละภาคนะครับ ว่าผมมีความเห็นแล้วว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงการแนะนำผู้เล่นที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยว่าเกมควรเริ่มต้นเกมไหนก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากเกมที่ ความรู้สึกผมไม่ชอบมากที่สุดก่อน จนไปถึงเกมที่ชอบจนไปถึงเกมที่ชอบที่สุดนะครับ ตาม tier ต่างๆนะครับ อาจจะมีสลับกันบ้างแหละแล้วแล้วก็ แล้วก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกพูดถูกบ้างก็ต้องขอพูดผิดพูดถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค เรามาเริ่มจัดกับจัดอันดับกันเลยดีกว่านะครับ เกม Series Souls เกมแรกที่ผม เรียกว่าไม่ชอบมากที่สุดเลยดีกว่านะครับ ต้องยกให้ภาคนี้เลยครับ Dark Souls ภาคสองนะครับ ต้องบอกก่อนว่าภาคนี้ถือจะเป็นภาคที่ผมไม่ชอบเนี่ยแต่ผมก็ค่อนข้างที่จะที่จะเป็นแฟนเดนตายเกมซีรีส์นี้นะครับ ภาคสองผมเล่นจบหลายรอบนะ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งภาคที่คุณมิยาสกิไม่ได้เป็นผู้กำกับนะครับ ไม่ได้แบบมาคุมงาน production ในการสร้างของภาคนี้ครับทำให้ธีมของภาคสองเนี่ยมันดูหลุดจาก Dark Souls ภาคอื่นๆนะครับ คือถามว่ามันหลุดยังไง ผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าภาคสองเนี่ยเป็นภาคที่ เขาเรียกว่า มันมันเป็น gameplay มันจะเน้นไปที่แบบการวางกับดักซะส่วนมาก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ core core หรือว่าหัวใจของเกม Series Souls คือความท้าทายในการสู้กับศัตรู ที่ยาก แล้วก็สนุก แล้วก็ต้อง fight กับผู้เล่นไปด้วยพร้อมๆกัน เนี่ยแหละคือความนิยามเป็น Souls แต่ภาคแต่ภาคนี้ผมรู้สึกว่า เขาเปลี่ยนเอาแบบไปเน้นไปเน้นแบบ วางกับดัก spawn kill ผู้เล่นเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็บอส อะไรต่างๆที่เราเจอในเกมเนี่ยมันดูค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึงดูดูแล้วแบบไม่ค่อยท้าทายหรือว่าสนุกมากเท่าที่ควรประมาณนี้ดีกว่า นะครับ เอ่อผมผมใช้คำว่าเล่นไปหลายๆรอบเนี่ย ผมใช้คำว่าบางผมว่าเล่นไปหลายๆรอบอาจจะเบื่อได้ง่ายกว่าภาคอื่นเอาแบบนี้ดีกว่านะครับผม เกมต่อไปนะครับที่ผมจะให้อยู่ใน tier ระดับ rank B นะครับนั่นก็คือเกม Dark Souls ภาคแรกนั่นเองนะครับ Dark Souls ภาคแรกภาคนี้ไม่ได้ยากไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่าย แต่ว่าเป็นเป็นภาคที่ ที่ ถ้าเล่นครั้งแรกไม่เคยจับ Dark Souls เลยมาเล่นมาเล่นภาคแรกเลยจะค่อนข้างยากเพราะว่าเกมเนี่ยแอนิเมชัน การตอบสนองอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างช้านะครับ คือถ้าหลังจากภาคสองมาเนี่ยผมถือว่ามันเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้ว แต่ว่าภาคภาคแรกเนี่ยยังเป็นภาคที่ mechanic อะไรหลายๆอย่างมันมันดีมากสำหรับผมนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ ต้องบอกว่าเริ่มเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยผมว่าติด Dark Souls ภาคแรกก่อน ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีเกมซีรีส์จาก Demon Souls นะครับ คือต้องบอกว่าใน tier เนี้ยไม่มี Demon Souls นะครับ มันมีแหละ แต่ว่าผมอัพโหลดแล้วมันภาพมันไม่ขึ้น ผมจะไปทำการแบบที่ต่างว่าเนี่ยคือคือ Demon Souls แล้วกันนะครับ คือผมอัพผมทำสองรอบแหละ แต่ภาพมันไม่ขึ้นไม่รู้เป็นอะไร นะครับ เพราะงั้นผมจะสมมุติว่ามันมีรูปภาพจริงๆ แต่ว่ามันไม่มีรูปประมาณนี้แล้วกันนะ เออ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งไอ้ Dark Souls ภาคแรกเนี่ย ผมก็พูดต้องพูดตรงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครหลายๆ คนยังไม่เคยเล่น นะครับ ผมแนะนำว่าไปเล่นเกม Series Souls ภาคอื่น พอให้มีพื้นฐานก่อน แล้วกลับไปเล่น Souls ภาคแรกยังสนุกได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะเวอร์ชัน remaster ก็ลองไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่า ตัวเกมในยุคแรกๆที่มันออกมา ปัญหาตัวเกมมันในเรื่องของ performance อะจุกจิกมันเยอะมาก ณ ปัจจุบันตัวเกมดีขึ้นดีขึ้นแล้วด้วยเวอร์ชัน remaster นะครับ อย่าลืมไปหาลองซื้อมาเล่นกันดูได้ นะครับ เกมถัดไปนะครับ ผมให้อยู่ใน tier B เหมือนกัน ผมให้เกม Demon Souls ภาค Remake นะครับ ต้องบอกว่า Demon Souls ภาค Remake เป็นภาคที่ ที่ค่อนข้างง่ายกว่า Dark Souls ภาคแรก แต่ก็ ไม่ได้ยากจนเกินไป ใช้คำนี้เนาะเล่นง่ายกว่า เล่นง่ายกว่าภาคแรกแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ เป็นภาคที่ เอ่อเป็นเกม Series Souls ภาคแรกเลยที่ที่ทาง From Software ได้ได้ทำออกมา แล้วก็ตัวเกมมันได้ลองผิดลองถูกอะไรหลายๆอย่างนะ มันมีความขาดขาดเกินเกินของมันอยู่อะแต่ว่ามันก็ยังสนุกได้ แต่ถามว่าแล้วว่าต่อให้มันอยู่ rank B อ่า rank เดียวกับภาคแรกเนี่ย ผมว่า ภาคหนึ่งก็ยังสนุกกว่าอยู่ดีนะครับ อันดับต่อไปนะครับ rank A ผมจะให้เกมนี้ครับผม นี่เลย Dark Souls ภาคสามนะครับ ภาคสามเนี่ยเป็นภาคที่ผมว่า balance อะไรหลายๆอย่างกำลังลงตัว นะครับ คือจะให้ให้เล่นแบบไล่ลำดับภาคหนึ่งสองสามอ่ะ ผมแนะนำให้เล่นภาคสองไอ้ผมแนะนำให้เล่นภาคสาม แล้วค่อยเล่นภาคหนึ่งก็ได้ หรือภาคสองก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าภาคสองอ่ะไม่ต้องเล่นก็ได้ ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้มีความเป็น Souls มากขนาดนั้น ผมใช้คำนี้นะ ผมเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออภาคสามเนี่ยเป็นภาคที่ balance ทุกอย่างนะครับ สายอาชีพคลาสในการเล่นเก่งทุกสายนะครับ มันมันมันจะไม่มีสาย meta เหมือนภาคหนึ่งกับสองภาคหนึ่งอ่ะสาย meta มันจะเป็นสาย มันจะเป็นสายพวกอาวุธหนัก ดาบใหญ่อะไรพวกนี้ตีแรงมากนะครับหวดบอสเลือดหายแบบ เลือดหายไปเยอะครับ ตีแต่ละที แล้วส่วนภาคสองเนี่ย สายเวทจะโกงมากนะครับ ประมาณนี้ แต่ Dark Souls สามมันจะเป็นสายแบบเน้นเน้น balance นะครับ balance gameplay ใช้คำนี้ดีกว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันดับต่อไปนะครับ ผมจะยกให้กับเกมนี้นะครับผมเอาความชอบ นี่เลยให้อยู่ใน tier เดียวกัน Bloodborne Bloodborne เนี่ยณปัจจุบันผมว่าเดิมทีมันเป็นเกมที่สนุกนะครับ แต่ว่าต้องบอกกันว่า เกม Bloodborne เป็นเกมที่ high speed ใช้ reflex ในการหลบเยอะพอสมควรนะครับ คือ Bloodborne ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่า มันเป็นเกมมันเป็นเกมที่ดีนะ แต่ด้วยเนื่องจากว่ามันเป็น Exclusive ของ PlayStation แล้ว PlayStation เนี่ยเขากัก เขาไม่ยอมทำเวอร์ชัน Remaster หรือเขาไม่อัปเดตตัวเกมให้มันเป็นรองรับ หกสิบ เฟรมสักที ต่อให้ gen ของ พี เอส ห้า วางจำหน่ายได้ สอง ปีแล้ว ตัวเกมก็ยังไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขอะไรเลย อันนั้นเป็นอันเรื่องที่ผมรู้สึกหงุดหงิดมากนะครับ คือถ้ามันไม่ได้เป็น Exclusive เนี่ย ผมเชื่อว่ามันคงได้ลง พี ซี แล้วเราป่านนี้เราคงจะได้เล่นกันแล้วนะครับ มันเขากักอะกักอยู่นั่นแหละไม่รู้จะกักไปไหนนะครับผม ซึ่ง Bloodborne gameplay สนุกนะครับ gameplay รวดเร็วสนุก แต่ลองนึกภาพเราเล่นบน ยี่สิบสามสิบ เฟรมอะมันหงุดหงิดนะเว้ย แล้วผมก็เคยทนเล่นจบไปแล้วรอบนึง แต่ผมก็เนี่ยใจผมรู้สึกว่าผมรอเล่นเมื่อไหร่มันจะออกสักทีนะครับผม อ่ะ tier อันดับต่อไปนะครับ เหลือ สอง เกมนี้แล้วนะครับ ถ้าถามว่าถ้าถามว่า เกมที่อยู่ใน tier A เนี่ยจะอยู่คะแนนประมาณ เจ็ดแปด คะแนนเอ่อประมาณประมาณนี้ประมาณ เจ็ดแปด คะแนนนะครับ Dark Souls หนึ่งก็ กับ Demon Soul ที่ไม่มีรูปเนี่ย ก็ผมให้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด คะแนนประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือประมาณ ประมาณ ห้า คะแนนหรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับ ก็คือ rank C เนี่ยประมาณ ห้า คะแนนหรือว่าต่ำกว่านั้น อันดับ ต่อไปนะครับที่จะได้ เก้า หรือ สิบ คะแนน แน่นอนว่า สอง เกมเนี้ยจะได้ เก้า หรือ สิบ คะแนนอย่างแน่นอนนะครับ เกมต่อไปมาดูกันเลยดีกว่านะครับ เกมต่อไปที่ผมชอบ รองลงมาที่สุดก็คือนี่ครับ Sekiro Sekiro นี่ถ้าให้คะแนนเต็มๆเนี่ยผมให้ เก้า คะแนนนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกกันว่าเป็นเกมที่มี boss fight ที่สนุกมาก ถ้าเอาอ่ะ boss fight ต่อสู้มันเร้าใจผมว่า Sekiro สนุกกว่า Elden Ring นะ ถ้าเป็น boss fight <coughs> นะครับ เพราะว่ามันเพราะว่ามันเกมมันไม่ได้มีโล่ครับนึกภาพออกใช่ไหมเกมมันมันเกมมันไม่ได้แบบ ถือโล่บล็อกโง่ๆแต่ว่ามันต้องแบบ parry ทุกจังหวะอะไรเงี้ยเกมมันเลยยากด้วยท้าทายด้วย นะครับ แต่ แต่ด้วยความ mass ของ Elden Ring มันเป็นเกมที่เข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มีความหลากหลายกว่า แต่ว่า Sekiro เนี่ย การดวลการประดาบอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเกมที่สนุกมากเกมหนึ่ง แล้วผมยกให้เป็นอ่า number one ในเรื่องของในเรื่องของ boss fight การต่อสู้ระบบการต่อสู้ต่างๆเนี่ย ผมว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแบบตลอดกาลโดยที่ไม่มีข้อกังขาอะไรเลยนะครับผม คือต้องบอกว่าในเกม Series Souls เกมมันจะดูช้าๆ เงอะงะอะไรโดยโดยโดยเฉพาะภาคเก่าๆ อย่างพวกแบบ Demon Soul อย่าง Dark Soul ภาคหนึ่งภาคสองอะไรเงี้ย คือ gameplay มันจะยังดูแบบไม่ได้อัปเกรดอะไรมาก แต่ว่าพอมา Sekiro เนี่ยมันเหมือนยกระดับ gameplay ขึ้นไปแบบ สูงไปเลยอะประมาณเนี้ยนะครับผม อ่ะ เกมสุดท้ายที่รู้ๆกันก็คือเกม Elden Ring นะครับ Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่ผมชอบมากที่สุดเลย ถามว่าเต็มสิบผมให้สิบคะแนน เอ ในมันในบรรดาเกมที่ผมเล่นมาทั้งหมดในช่องเนี่ยผมเล่นจบไปแล้วประมาณห้าร้อยเกมนะครับสามารถย้อนดูในช่องของผมได้ซึ่ง เกมที่ผมให้คะแนนเต็มสิบมีแค่เกมเดียวนั่นก็คือเกม Elden Ring นะครับ ถามว่า Elden Ring ทำไมมันถึงเป็นเกมที่ให้สิบคะแนนคือมันไม่ได้เป็นเกมที่ perfect ทุกเรื่องนะครับมันยังอาจจะมีบอสที่มันซ้ำกันอยู่บ้างเช่นถ้ามีบอสร้อยตัวอย่างเงี้ยมันก็ยังจะใช้บอส reuse ซ้ำๆซ้ำๆในบางตัวอะไรเงี้ยบางตัวเจอกันเจอบอสซ้ำๆห้าถึงหก เจ็ดตัวหรือ มี pattern อะไรซ้ำๆกันผมเข้าใจนะเพราะว่าเกมมันสเกลใหญ่มากนะครับแต่ด้วยความหลากหลายของมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระบบการต่อสู้สายคลาสต่างๆที่เราจะเลือกเล่นได้ในเกมเนี่ยเราสามารถ มันมี gameplay value ที่จะให้เราเล่นได้หลายรอบนะครับเล่นได้เป็นสิบรอบเลยก็ว่าได้ผมเล่นจบไปหลายรอบประมาณนั้นแหละประมาณสิบรอบได้นะครับ แล้วผมก็ชอบมันมากๆด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมซีรีส์นี้แล้วไม่รู้ว่าจะเล่นเริ่มเล่นเกมไหนก่อนนะครับผมยกให้เลยเกมแรกคือควรจะเล่น Elden Ring ก่อนเพราะเล่นง่าย นะครับคือถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยอย่าง Sekiro Bloodborne Dark Souls เนี่ยบอสมันจะ fix มาเลยว่าคุณเจอบอสตัวนี้คุณต้องผ่านบอสตัวนี้คุณถึงจะไปต่อได้ แต่ Elden Ring มันก็มีแบบนั้นแหละครับแต่ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมเราไม่พร้อมที่จะสู้กับบอสตัวนี้เราก็ไปทางอื่นคือมันเป็น Open World เลยครับเป็นภาคเดียวที่เป็น Open World แล้วก็ เราสามารถไปตีบอสตัวอื่นก่อนได้เราไปฟาร์มเลเวลให้มาพร้อมก่อนแล้วเราค่อยมาสู้บอสหลักอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนแบบประมาณว่ามันทางเลือกสำหรับผู้เล่นมันมันเยอะนะครับแล้วก็ บอสมันมีเป็นร้อยตัวแล้วสมมติว่าถ้าเราถ้าเราแบบเขาเรียกว่าไงนะบอสตัวนี้เก่งเกินไปไปทางอื่นเราอาจจะเจอบอสที่เก่งกว่าหรืออาจจะเจอบอสที่ฝีมือใกล้เคียงกับเราที่เราสามารถรับมือได้มันทำให้เกมเนี้ยมันเข้าถึงได้ง่ายนะครับคือเราจะเริ่มไปตรงไหนก่อนก็ได้เกมมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะงั้น เอ่อ Elden Ring เนี่ยเลยเป็นเกมที่แนะนำให้เล่นเป็นเกมแรกนะครับผมและเป็นเกมที่สนุกด้วยคือมันจะเป็นเกมที่เปิดทางให้เราเข้าสู่เกม Series Souls ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าถามว่าเกมเกมไหนยากที่สุดเนี่ยผมยกให้เป็น Sekiro นะครับ Sekiro ยากสุดเอาไว้เป็นเกมท้ายๆเลยที่จะไปเล่นประมาณนั้นหลังจากเล่น Elden Ring แล้วเนี่ยถามว่าผมแนะนำเกมไหนนะครับ Bloodborne เนี่ยรอ remaster ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะครับข่าวลือลือแล้วลืออีกก็ ก็ไม่ เขาเรียกว่ามันไม่วคือมันไม่ยอมที่จะวางจำหน่ายสักทีใช้ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ นะครับข่าวลือแล้วลืออีกก็ ผมผมเองก็ยังรออยู่เหมือนกันนะครับผมถ้าแนะนำให้เล่นเกมถัดไปนะครับผมแนะนำลองจาก Elden Ring เนี่ยก็ ผมแนะนำ Dark Souls สาม Dark Souls สาม นี่คือง่ายลงลงมาเลยนะครับ เล่น Dark Souls สามนี่เล่นในเรื่องหลักให้จบผมว่าไม่ยากแต่ถ้าเป็นพวก พวก ดี แอล ซี ดี แอล ซี บอสจะเริ่มแบบโหดหินแล้ว คือถ้าเล่นโซโล่นี่ผมบอกเลยว่าบางตัวผมก็ยังเล่นแทบไม่ผ่านเลย ใช้คำนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องหลักครับผมว่าเล่นเล่นได้แบบ flow flow เล่นได้ค่อนข้างง่ายพอประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนที่แนะนำอีกเกมหนึ่งนะครับรองลงมาจาก Dark Souls สาม คือลองใช้คำว่าลองลงมาจาก Elden Ring แหละ ผมแนะนำ Dark Souls สาม กับ Demon Souls ความยากแบบใกล้เคียงกันแล้ว แต่ว่า Demon Souls จะเล่นง่ายกว่าประมาณนี้นะครับ ถามว่า ไอตัวรีเมคเนี่ยมันโอเคไหมผมว่าโอเค คือต้องบอกก่อนนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผลงานแรกของ ทีม FromSoftware ที่ทำเริ่มทำ Series Souls แบบจริงจังเนี่ย เกม Demon Souls ไม่ได้ด้อยไปกว่า Souls ภาคอื่นเลย ก็เขาเรียกว่า gameplay value ยังสนุกและสามารถ เขาเรียกว่าหยิบมาเล่นได้ทุกเมื่อนะครับ และภาพสวยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเล่นได้เฉพาะบน พี เอส ห้า ซึ่งตอนนี้มันมี Exclusive มันคือต้องบอกว่า Demon Souls เป็น อ่าต้องบอกว่า Series Souls อ่ะ มีเกม Exclusive อยู่ สอง เกมของค่าย Sony ก็คือ Bloodborne กับ Demon Souls ประมาณนี้นะครับ ก็ผมแนะนำว่าผมแนะนำผมแนะนำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่า ให้เล่นภาค สาม หรือ Demon Souls Remake ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้ารู้สึกว่ายังโหยหายังอยากจะเล่นเกม Series Souls ก็ไปเล่นภาคแรก ภาค สอง ข้ามไปเลยก็ได้ครับ ผมเล่นยังไงผมก็รู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็เล่นไปหลายรอบเหมือนกัน เล่นจนได้แหวนล่องหนน่ะแหวนล่องหนก็คือห้ามตายกับห้ามนั่ง bonfire มันจะได้แหวนล่องหนมาใช้ประมาณนั้น นะครับ ส่วนถ้าสุดท้ายแล้วถ้าเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเราเริ่มชิน เราเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ ผมแนะนำเกมนี้เลย Sekiro Sekiro นี่คือโอ้โห ที่สุดแล้ว ผมเคยนั่งตีบอสตัวหนึ่งไปหลายชั่วโมงเลยครับกว่าจะฆ่าบอสได้แต่ละตัวนะครับ แต่มันเป็นเกมที่สนุกนะ มันเป็นเกมที่ดัดนิสัยผู้เล่น เช่นถ้าเกิดว่าคุณชอบตีเพลิน ชอบตีแรกอะไรเงี้ย Sekiro ทำไม่ได้ครับ Sekiro มันคือการใช้สมาธิ ใช้ reflex ทั้งหมดที่ตัวผู้เล่นมี มาสู้กับศัตรูประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า หลังจากที่ผมเล่น Sekiro จบเนี่ย ผมบอกเลยว่าเกม hack and slash เกมอื่นๆไม่ง่ายหมดเลย โอ้เล่น Sekiro มาเยอะมันก็เลยแบบ คือต้องบอกว่า reflex อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป๊ะต้องจังหวะต้อง ต้อง ตรงนะครับ ถ้ากดไม่ตรงจังหวะก็จะพลาดโดน damage จากศัตรูได้ประมาณนี้ ซึ่ง Sekiro เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมอีกเกมหนึ่งด้วยเช่นกันที่ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจับเกมแรกเนี่ยไปเล่น Elden Ring ก่อนจะง่ายสุดแล้วก็ลองเล่นไล่ตามที่ผมบอกนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเซียนแล้วก็ไป Sekiro เลยก็ได้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมครับ ใครมีไอเดียหรือว่าความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและชอบกับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากครับถ้าเกิดว่าพูดผิดพูดถูกประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย สวัสดีทุกคนครับ